สวัสดีครับ วันนี้เรามา unbox Phantom Buster Overlord กล่องละ 69 บาท ไม่ แกะรวดเร็ว นี่ สองกล่อง นี่ อะไรเนี่ย deck มังกรทมิฬแห่งเงาลวงตา 69 บาท Creature Sanctuary นะ เป็นไข่วะ Phantom ร่างแรก ร่างกระจอก มีแค่นี้เลย นะให้มาแค่นี้เลยนะฮะ นี่ ดูข้างในกันมีอะไรบ้างกล่องหนึ่ง ปึ๊บ ให้ Phantom มา สองใบ Buster Dark สองใบจิวลินสองใบ ตัวเริ่มใบหนึ่ง คนแห่สี่ใบ ชาลอนโหสี่เลยเหรอ ตัวโดนกัดสองสอง ก็เพนดิลลิ่งดิลลิ่งให้สามเลยนะ ตัวเก่ง โอ้โห สุดโหดสี่ใบ Painkiller สองใบ ไข่หวาสองใบ PG ฮะสี่ใบ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ คริสี่ ดอสี่ ฟอนสามแล้วก็ฮิวสี่ผมชอบ trigger สิ่งนี้มาแล้วก็ ให้มันทำไมวะในออเดอร์นี้ นี่ ผมก็เตรียมสิ่งนี้ไปแล้วสำหรับ deck profile Phantom เนาะโคตรคุ้มนะกล่อง 69 อย่าลืมไปจับจองกันได้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe